สวัสดีพี่ๆนานา และผู้ที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาต ไม่เปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาตกปลาพอดี จะแวะมาดูหาหมาย หาหมายตกหลิว แต่ถ้า เดินมาดูเฉยๆก็กระไรอยู่ครับ ก็เอาจักหน่อย
Okay.
ที่เหยื่อปลอมสักไม้สองไม้ก่อน เห็นกระสูบ ไล่กบกันเลยล่องเบิ่งครับโอ้ใส่สวยกัน สูบใส่สวยเลยครับ แต่คงจะ บ่เอากลับครับไม่ได้เอาอะไรมาเลยไม่ได้เอาถุงไม่ได้เอา ที่ใส่มาเลยครับคงจะปล่อย ครั้งหน้าเจอกันกระสูบใส่สวย ลองอีกสักสี่หาใหม่ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว หมายเป็นตะตกหลิวแห้งครับ แต่ว่าพื้นฟังมันสั้นโผด น่าจะตกยาก อู้ ตัวอะไร อยู่ในน้ำเฮ้ย มาแล้วครับ มาอีกแต้มครับ โอ้ใสสวยครับ กระสูบ จุด ใสสวยเลย คือจะพอซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยว เจ้านา ตั้งใจ ตกกระสูบเลย สวยสวยสวยครับ ครับปล่อยไปเก่าครับ อันนี้ไม่มีจุดประสงค์ จะมาเอาชีวิต ครับก็สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลา ลงแล้วนะครับก็ค่ำแล้วก็จะได้กลับบ้าน ก็วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาตกปลาเท่าไหร่ครับเพราะว่า ว่าจะมาดูหมายดูหมายตกหลิวไว้เผื่อมีโอกาส จะได้มาตกครับก็ก่อนอื่นก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆนาๆและผู้ที่เข้ามาชม คลิปของสายฟ้า ฟิชชิ่ง ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามผมก็ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ ยังไงก็ ถ้าเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ถ้าใช่ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งไว้ติ๊งๆไว้ก็ ดีครับ ครับวันนี้ก็ ถึงเวลาต้องกลับกัน แต่ครั้งหน้า เจอไหมแน่ครับไม้นี้กระสูบไซส์สวย เจอไหมแน่ จะได้ไปผูก เบ็ดไว้ และถ้าใคร มีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมยังไงก็เม้นเข้ามาติชมเม้นเข้ามาเสนอแนะได้นะครับก็น้อมรับทุกคำติชมน้อมรับทุกคำเสนอแนะครับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action.